สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวคราวของมาร์คต้วนในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมากันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมาร์คต้วนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องราวนะคะ มาบอกเราวันเว้นวันเลยนะ ซึ่งพี่จ๋านะคะเขาก็ได้มีการอัปเดตนะคะเอเชียทัวร์ออกมานอกเหนือจากประเทศไทยนะคะ ก็ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ที่ไปไต้หวันนะคะ วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ไปที่มาเก๊านะคะ ก็ทยอยทยอยออกมาค่ะ ช่วงนี้นะ อย่างที่เขาบอกอะค่ะว่ายังมีเมืองอื่นๆอีกที่เดี๋ยวจะประกาศออกมานะคะ ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า งานนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็รอนะคะ ว่าเมื่อไหร่มาร์คต้วนจะไปประเทศนั้นนะ และโดยส่วนตัวนะคะสำหรับแอดนะคะ หรือว่าอากาเซ่หลายๆคนนะคะ ก็คิดว่าการที่อยากเจอมาร์คต้วนเนี่ยมาที่นี่ง่ายกว่าค่ะ คอนเสิร์ตของแบมแบมค่ะ แบมแบม World Tour in Bangkok นะคะ ได้เจอตัวมาร์คต้วนก่อนมาเก๊าก่อนไต้หวันอีกค่ะ สิ้นเดือนตุลานี่เองค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ก็เจอทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งแบมแบมทั้งมาร์คต้วนนะคะ ก็ไม่ต้องรอนานเลยค่ะสำหรับคู่นี้นะ แล้วที่รอจนใจจะขาดแน่ๆเลยก็คือทางโซนยุโรปค่ะ เพราะเขาประกาศออกมาเองนะคะ ว่าเขาจะมาโซนเอเชียก่อนนะคะ แล้วก็จะไปโซนยุโรปต่อนะ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะไปถึงยุโรปเนี่ยช่วงไหนนะคะ อาจจะเป็นช่วงหลังปีใหม่ไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยจนถึงประมาณมีนานะคะ ยุโรปเนี่ยหนาวมากแน่นอนค่ะ แล้วสาเหตุที่มาร์คต้วนนะคะ ออกตารางทัวร์ช้านะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่านะคะ รอแดนเซอร์คู่ใจอยู่หรือเปล่า ฮิวจ์ค่ะ ฮิวจ์เพิ่งจบงานคอนเสิร์ตของ Blackpink ไปนะคะ เขาก็มาเป็น main dancer ของ Blackpink ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอ รอ รอแดนเซอร์คนนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่ารอเคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เคนเองเนี่ยก็มีงานของตัวเองเหมือนกันนะคะ เป็นงานศิลปินนะคะ เขาก็ต่างคนนะคะ ทั้งฮิวจ์ทั้งเคนนะคะ ก็มีงานของตัวเองเหมือนกัน ไม่รู้ว่ารอตารางสองคนนี้เนี่ยว่างด้วยหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆที่ออกมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ เพลงใหม่ของมาร์คต้วนนะคะ ชื่อ Your World นะคะ ก็จะเปิดให้ฟังวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถเตรียมฟังได้เลยค่ะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ซึ่งมาร์คต้วนเนี่ยเขาก็มีลิงก์นะคะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปถึงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถฟังเพลงนี้ได้เลยนะคะ ทั้ง Spotify Deezer นะคะ Amazon นะคะ ก็หรือทาง Apple Store เองก็สามารถฟังเพลงนี้ได้เลยเหมือนกัน แอดก็ลองกดเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าเออมันมีช่องทางไหนบ้าง ซึ่งปกติแอดจะฟังทาง Spotify นะคะ ช่วงนี้นะคะ ข่าวสารมาร์คต้วนก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่จ๋าก็มาอัปเดตเองบ้างอะไรบ้างนะคะ วันเว้นวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกนะคะ นอกจากงานเพลงใหม่นะคะ เพลงใหม่ก็ปกน่ารักใสๆเลยค่ะ แบ๊วๆเลยนะคะ อันนี้นะ อยากฟังเนื้อหาเพลงแล้วค่ะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน ยี่สิบเก้า กันยานี้แล้วนะคะ เพลงใหม่ของมาร์คต้วน Your World ค่ะ สำหรับงานคอนเสิร์ตของมาร์คต้วนนะคะ ก่อนจะทัวร์คอนเสิร์ตของตัวเองเนี่ย ก็รอดูงานของแบมแบมได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยไปทางไต้หวันแล้วก็มาเก๊านะคะ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศอื่นๆนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ